ข้อแตกต่างระหว่างกฐินพระราชทานกับกฐินราษฎร์ กฐินพระราชทานจะไม่มีการแจกซองฎีกา ไม่ทำต้นกฐิน ไม่มีการแห่ การรำ มหรสพ ไม่มีการประดับธงกฐิน ไม่มีการแจกวัตถุมงคล ไม่ทำน้ำมนต์ ไม่อาราธนาศีล และการสวดจะไม่ยาว ส่วนผู้จัดก็จะเป็นองค์กรใหญ่ๆ และหน่วยงานราชการ ซึ่งจะแต่งเครื่องแบบครบถ้วนมาร่วมงานรวมทั้งใส่รองเท้ามาร่วมในพิธีด้วย โดยจะจัดเก้าอี้นั่งไว้ให้ เมื่อคณะสงฆ์พร้อมประธานในพิธีก็จะอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานขึ้นถวายตามเวลาที่กำหนด ต่อด้วยเครื่องไทยธรรม ส่วนบุคคลภายนอก ก็อาจจะมีการจัดสถานที่นั่งและตู้ถวายปัจจัยแยกไว้ให้ด้านนอกพิธีขอให้ทุกท่านมีชีวิตที่ดีในทุกด้านนะครับ ผมกัปตันโจ